สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่องน้องเพิ่มพูน Channel นะคะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า ดูชายเพิ่มสนุกใหญ่เลยนะคะ ถ้ามาบ้านปูที่ไรนี่ สนุกสนานมาก มีดินทราย มีที่กว้างให้เล่น พื้นมวล มวลหลาย ปะแป้งมดตนมดโตเลยค่ะพี่น้อง พ่ออาบน้ำให้ เพิ่มเพิ่มพ่อโยนลูกบอลนั้นให้เพิ่มนี่ นี่นี่สีเหลืองๆพ่อ เอ้ยปะเป้ง
อ้อ ลิเวอร์พูล
<laughs> ฟุตบอลเหลืองมาแล้ว ให้ไปทางไหนเร็ว โอ้ขาบเลย <laughs> ขาบฟุตบอลน่ะ เมื่อกี้นี่นอนกลิ้งในดินเลยนะคะ ผมในควานเอากล้องมาถ่าย บ่เห็ดซ้ำ เอ้ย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  ฟุตบอลนี่มันนิ่มเพิ่นก็ขับพอข้อเพิ่นพอดีเลยพ่อ ทำอะไรครับ ทำอะไรครับเพิ่มเพิ่มครับ เอ้ย หลุดแล้วหลุดแล้ว เอาเอา เอ๊ะ เห็นแต่ดัก ถ่ายข้างหน้าก่อนโอ้ยโอ้ยขาบลูกบอล โอ้ยหลุดออกแล้ว เขาให้เตะลูกเขาไม่ได้ให้คาบ พอควานอาบน้ำให้เพิ่นกับพอกโคลน เป็นสปาสปาโคลน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะแตกไหมเอ้ยจะแตกไหมฟุตบอล ฮะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ฟุตบอลนี่ทน ทนมือทนเท้าใช้เพิ่มมากๆเลย <laughs> หนูจะเตะหรือหนูจะกิน
ได้อะไรวะ ได้อะไรวะ
เดี๋ยวพ่อควานเข้าไปเล่นน้ำ พ่อเขาไปเล่นเป็นเพื่อน
ได้อะไรวะ ได้อะไรวะ
เฮ้ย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 โอ้ยไปทำอะไรลูกชายน่ะฮะฮะ
ได้อะไร ได้อะไร
อุ้ยโดนเอ้ยโดนนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละบอกว่าอย่ามาแกล้งผม แกล้งผมทำไม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยหลุดแล้วพ่อหลุดแล้ว โอ้โดนเต็มเต็มโดนเต็มเต็มเป็นยังไงล่ะไข่คุณ แตกไหมคุณ
เจ๊
เฮ้ยเฮ้ยจะมาใส่อะไรผมเนี่ยจะแกล้งผมทำไม ผมก็เล่นของผมดีๆเนาะ พ่อก็แกล้งลูกชายทำไม หายเร็วไปทางไหนแล้ววันนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขาขา
โอ้มันทันเลยว่ะ เร็วมากเลย
หายหาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะโซนมวยให้ลูกทำไมน่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน โอ้หูหูกลางแล้วนะคะ เอ้ย หูกลางตั้งหลักพ่อจะมายังไงผมจะตั้งหลักไว้ มานี่พ่อมานี่ มาทางนี้จะได้มองเห็นเอ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปฟ้องแม่อีกแล้วอ้าว แม่ครับ
พ่อแกล้งผม
มันเร็ว
เฮ้ยหูกลางเลยเจ้า สิตั้งลำก่อนสิเฮ็ดจังไดพ่อมายังไง พ่อจะมายังไง
นอนลง นอนลง นอนลงนอนลงนอนลง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแม่ทองคูณโกรธแล้ว
นอนลงนอนลงนอนลง
เฮ้ยเฮ้ยจะแกล้งผมทำไมเฮ้ยไอ้ขาขาขาหน้าขาหลังเอ้ยนั่นกระเด็นกระเด็น <laughs> รองเท้ากระเด็น เฮ้ย แกล้งลูกชาย แกล้งบึง
อ่าแม่แม่
เอ้ยนั่นเห็นไหมไปฟ้องแม่แล้ว เอาเลยพ่อ เอ้ยหลุดแล้วนะคะมีความสามารถมากๆเลย
เห็นป่ะ เก่งไม่ได้เลยเว้ย
แกล้งหนูทำไม
ไอ้เหี้ยขากระทืบด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพ่อจะมาลายไหนเอ้านอนลง
ไอ้เหี้ย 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 เอาลง
นอนลง เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เอ้ยขาโอ้ระวังนะ ระวังนะพ่อ แตกมานี่ ดูไม่ได้เลยนะ เฮ้ย เอานิ่งแล้วนิ่งแล้วต่างเชิงต่างเชิงเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่น
อุ้ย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 
โอ้โอ้อย่าสอนมวยให้ลูกชายเด้อ เอ้ยขา
เฮ้ยวันนี้
เอ้ยขาเอ้ยขานี่มาทำหนูทำไม
โอ้โอ้ โอ้ห่างอะไร
โอ้
ไวไว
โห ไวมาก ขาอีเอขาซ้ายขาขวา โอ้
ก็หางมัดได้เลย
เอ้ยตังลำเลยบึ้งบึ้งหูพึ่ง
เนี่ย
เอ้ยจะมาลายไหนผมจะสู้นะพ่อ
เยอะเลย
เฮ้ย เฮ้ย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 
หางมาหางมา
เฮ้ย
หางมา มัดมัดอย่างเดียว แท้ๆแบบนี้
เอ้ยเอ้ยเตะออกเตะออก
เออ
ผมไม่เอาแล้วเอาไปไกลๆเลยเอ้ย
เอาทิ้งเลย
โอ้ย เอาทิ้งเอาทิ้งอย่ากินนะลูกเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอามาเนี่ยเอามาเนี่ย เอาของพ่อมาเนี่ย
เอาเล่นอะไรกันแล้วนี่เอาเอา
เอาของพ่อมาเนี่ย
ผมจับ
เอาของพ่อมาเนี่ย
ผมเอาได้แล้วเพิ่นสิให้พ่อจังไดเนาะ เอ้ยเอ้ย
ฮึบฮึบ ไป โอ้ยยังเอาของไป โอ้ย รู้อีกรู้อีก แน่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 
เอ้ยเตะสูงซะด้วยโหเตะสูงมากเลย
คาเต้เลย
โอ้โหโอ้โหเอามามาสิมาสิ
โอ้
มาสิพ่อผมตั้งหลักไว้แล้ว เฮ้ย
ล็อกคอ
เฮ้ย
ล็อกคอเขาจะล็อกคอ
เฮ้ย เฮ้ย
ล็อกคอ ล็อกคอ ล็อกไป
โอ้ พวกควานนี่ก็ได้ เฮ้ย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  เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวลื่นล้มนะอันตรายเด้อพวกควาน เพราะว่าพวกควานคนอ้วนไม่ทันชายเพิ่มเด้อ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณทางโครงการที่ให้น้องเพิ่มเข้าไปอยู่ซุ้มเขียวนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ทุกท่านนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ครอบครัวน้องเพิ่มพูน Channel เนี่ยด้วยจ้า หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็หนึ่งกำลังใจเด้อสวัสดีจ้า